โอ้ บรรยากาศทีเด็ดเลย ทีเด็ดเลย หาไม่ได้แล้ว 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 รายการนี้หาไม่ได้แล้ว เนี่ยแหละสุดยอด สุดยอดของเทือกเขาบรรทัดครับ คือเขาเจ็ดยอด โอ้ อนาคาไปเลย ทีเด็ดของมหาอมตะ หาที่ไหนไม่ได้แล้ว ต้องมาหาที่นี่ มีให้ชม อย่ายิงกันไปพักให้แล้ว นี่ครับ ตัวเล็กมาแล้ว ตัวเล็กมาเพื่อน แต่ว่าขี้มันตกเดียวสาวของผู้รำตัวที่เอ้ย วู้ ไหนได้เลย ขี้บงการคุณตัวเล็ก วู้ วู้ ร้อย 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 พวกเราร้อย เขาเจ็ดยอดครับ เขาเจ็ดยอด เขาเจ็ดยอดครับ ที่นี้ไม่มีครับ ต้นไม้ที่ว่าเจ็ดคนโอบไม่มี มีแต่ต้นไม้เทียมหัวเข่า วู้ ออกไปเลย ออกไปเลย คุณมีความรู้สึกพันพรือมั่งครับ ขึ้นมาสุดยอดของเทือกเขาบรรทัด
ไม่เปลือยครับ
<laughs> คุณมีความสบายใจตรงไหนมั่ง พอขึ้นมาอยู่บนนี้ สุดๆ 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 โอ้ อายการว่าพรือครับพี่น้อง วู้ ไอ้เลาะ ไอ้เลาะ ตายได้ ไอ้เลาะ ไอ้เลาะ กล้วยไม้ ตอนนี้มาเดินเก็บกะหล่ำปลีบนเขาเจ็ดยอดครับ มีทั้งกะหล่ำปลี มีทั้งองุ่นครับตอนนี้ โอ้ ตอนนี้เขากำลังบินครับ เขากำลังบิน สุดยอดครับ สุดยอด ส่งมาให้เจ้ามั่ง ส่งมาเลย ส่งมา ส่ง ส่ง ไม่ต้องไปกดเลย มันส่งธรรมดา คือตอนนี้มหาอมตะอยู่ที่นี่แล้ว อลังการของสุดยอดของเขาเจ็ดยอด วู้ ไม่มีอีกแล้วพี่น้องเอ้ย วู้ วู้ ขึ้นแล้วครับ ตอนนี้เขากำลังขึ้นอยู่บนยอด เขากำลังขึ้นยืนอยู่บนยอด บนยอดหว้าครับ ยอดหว้า ยืนได้ครับ ยืนได้บนยอดหว้า ต้นไม้ครับ เป็นพันๆ ปีครับ วู้ ต้นไม้พันๆ ปีครับ อยู่บนเขาเจ็ดยอดครับ ไม่ได้ ไม่ได้แล้ว ยินแล้วยินแล้วยินแล้ว อลังการครับ มาได้ที่นี้ครับ
บินไปเลยบินไปเลยความแรงของลม ความแรงของลมบินไปเลย
กับก็กำลังตื้อนั่งสติ๊กขึ้นมากันกับ
จับมานี่จับมานี่จับมานี่ยิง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 
ยิง
หัวก็หวันร้อนนู่นหวันร้อนนู่น
โอ้ปลันมองกับ โยบนยอดกับโยบนยอด
ต้นไม้
ตอนนี้กับก็กำลัง นั่งกินดักเว่กับดักเว่ ดักเว่ว่าเจ้ากับมั่งติงมั่งติง มั่งติงเองไมโลแอนนุ่มกรอบ มีตัวเกี้ยวขึ้นมากัน กับทีนี้กับสุดยอดแล้ว ไม่ได้แล้ว